เลือกตั้งอบจ.การหาเสียงแต่ละพื้นที่ดุเดือดจริงๆนะคะสัปดาห์ที่แล้วนำเสนอข่าวเรื่องของการที่อบจ.เนี่ยมีการใช้งบประมาณยังไงในการทุจริตบ้าง
ครับ อืม
3 โครงการที่เราเอามาเสนอให้ฟัง 1 คือเรื่องของวัด
ครับ อืมอืม
กลายเป็นแหล่งในการที่จะเอาโครงการต่างๆไปยัด
ยัดเข้าไป
เข้าไป 2 คือเรื่องโซลาร์เซลล์
อืม ครับ
3 คือเรื่องของโครงการกรองน้ำชุมชนอันนั้นคือการใช้เงินตอนที่เขาเนี่ยดำรงตำแหน่งกัน
อืม ครับ อืม
ทีนี้เรามาพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจเหมือนกันคือองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยหรือว่า ACT นะคะได้มีการไปเก็บข้อมูลเรื่องของการส่อจะมีการใช้งบประมาณหลวงในการทุจริตหาเสียงหรือเปล่า
อืม
คือใช้เงินหลวงซื้อเสียงนั่นแหละเพราะไปพบว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้หลายอบจ.มีการอนุมัติงบอย่างน่าสังเกตโดยเฉพาะงบประมาณการจ้างบุคคลลูกจ้างชั่วคราว
ครับ อืม อืม
บางอบจ.มีการอนุมัติงบสูงกว่า100ล้านบาทนะคะเพื่อจ้างคนเข้ามาทำงาน
โอ้ ครับ
เดี๋ยวเราจะอธิบายว่าจ้างมาแล้วแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับการหาเสียงอันนี้น่าสนใจรวมถึงการซื้อเสียงในอบจ.ตอนนี้มีการพบข้อมูลว่าการซื้อเสียงเข้มข้นขึ้น
อืม อืม
บางพื้นที่สูงถึง 3,000 บาทต่อหัว
โอ้โฮ
อันนี้คือค่าซื้อเสียงนะ แล้วก็บางพื้นที่เนี่ยใช้งบกันงบในการหาเสียงซื้อเสียงแบบนี้สูงมากทีนี้เราก็นึกย้อนกลับไปได้ว่าโอ้โหเงินเดือนนายกอบจ.เท่าไหร่
เออ ครับ อืม ครับ
แล้วเขาต้องเอาคืนมากแค่ไหนนะ
อืม
ทีนี้ไปดูเรื่องแรกก่อนนะคะเรื่องของการใช้เงินหลวงอย่างผิดปกตินะคะดร.มานะนิมิตมงคลประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยหรือว่า ACT ให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่าข้อมูลกลโกงการเลือกตั้งอบจ. 68เนี่ยคือมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นการซื้อเสียงด้วยการเอาเงินไปแจกเหมือนเดิมแล้ว
อืม
แต่ที่น่าจับตาคือปรากฏว่าไปเจอข้อมูลแบบนี้นะคะว่าอบจ.เนี่ยมักมีการเพิ่มงบประมาณการจ้างพนักงานชั่วคราวหรือว่าลูกจ้างชั่วคราวมากขึ้นบางอบจ.เนี่ยเพิ่มขึ้นกระโดดจากปีก่อนๆ
อืม
40% เลยนะคะสัดส่วนของงบ
ครับ อา
แล้วก็ขัดต่อมาตรา 35 พรบระเบียบการบริหารงานบุคคลท้องถิ่นด้วย
อืม
คือมันขัดกฎหมายแต่ยังมีการอนุมัติงบส่วนนี้เป็นเพราะอะไรเพราะเงินเหล่านี้สามารถนำไปใช้ซื้อเสียงอย่างถูกกฎหมายด้วยการยิงตรงถึงตัวบุคคลอธิบายง่ายแบบนี้
ครับ อืม ครับ
สมมุติเป็นนายกอบจ.
อา
นี่ชิงเลยชิง ออก
ลาออกก่อนอืม
ลาออกไปเลยเพื่อจะลงสมัครเลือกตั้งแต่ก่อนที่จะลาออกอนุมัติงบเอาไว้
อืม
พี่อาร์มเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ลูกหลานจบปริญญาตรีมาเอามาทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวสิเป็นหัวคะแนนในพื้นที่ลูกหลานจบปริญญาตรีมาเอามาแล้วก็อนุมัติงบ
ครับ อ๋อ อืม
จ้างลูกจ้างชั่วคราวมาทำงานประชาสัมพันธ์ทำงานนู่นนี่นั่นก็เขียนโครงการไปสิ
ครับ อืม ครับ
คือเพิ่มจากปีเดิม 40%
คือการหาเสียงเนี่ยการซื้อเสียงอะ
ค่ะ
มันผิดกฎหมายแต่มันต้องหาช่อง
ใช่ หาช่อง
ที่ทำให้มันถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายแล้วก็พอมีการจ้างมาแล้วลูกจ้างชั่วคราวใช่ไหม
อืม อืม อืม
ออกเมื่อไหร่ก็ได้นะลูกจ้างชั่วคราวแต่ไม่เป็นไรทำงานไปก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วเดี๋ยวรอดูว่าหลังการเลือกตั้งทำได้ดีหรือเปล่า
อืม อืม
พื้นที่ตัวเองคุมได้หรือเปล่าถ้าคุมได้เอาก็ทำงานต่อไปถ้าคุมไม่ได้ก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวเครือข่ายของเขาที่อยู่ในอบจ.เนี่ยก็สามารถที่จะเอาออกได้ทุกเมื่อ
รับต่ออา ครับ อืม ครับ
ยิ่งแบบนี้มันยิ่งโอ้โห
โอ้โฮ
เห็นภาพไหม
ครับ
ว่ามันโอ้โหเป็นการใช้เงินนะคะ
อืม
ของรัฐของหลวงซึ่งก็เป็นงบประมาณจากภาษีเราเนี่ยแหละเดี๋ยวไปฟังดร.มานะพูดแล้วก็มีการไปตั้งข้อสังเกตซึ่งอันนี้เราย้ำว่าแต่ละอบจ.ที่จะพูดชื่อต่อไปเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเขาทุจริตแต่ว่ามีการไปตั้งข้อสังเกตจากข้อมูลที่เป็นที่เปิดเผยว่า
อืม ครับ
ทำไมถึงมีการตั้งงบประมาณในการจ้างบุคคลสูงขึ้นอย่างน่าสนใจเดี๋ยวไปฟังท่านประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยค่ะ
อืม ครับ
หลายๆอบจเลยนะหลายๆอบจเลยนะก่อนจะหมดอำนาจเนี่ยปีสุดท้ายเนี่ยนะครับจะมีการเอาตั้งงบประมาณเอาเงินหลวงนะครับตั้งงบประมาณบุคลากรไปจ้างคนจำนวนมากมาเป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นพนักงานชั่วคราวขององค์กร
หัวคะแนนจะบอกธรรมชาติก็ไม่ใช่
อันนี้เป็นการจ้างมาก็คือเป็นการซื้อเสียงโดยแบบเจาะจงเลยนะคือคุณอยู่ในพื้นที่ผมจ้างคุณจ้างคุณจ้างลูกคุณจ้างหลานคุณนะถึงเวลาเนี่ยถ้าเวลาเลือกตั้งถ้าหน่วยของคุณนะในพื้นที่ตรงนี้นะคะแนนเสียงผมไม่ถึงแปลว่าคุณตุกติกนะ
<laughs> ซื้อเลย ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเลิกจ้างลูกคุณหลานคุณ
พอชั่วคราวโอ้
นี่ลูกจ้างชั่วคราว อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะแล้วก็ทำกันเยอะมากนะครับหลายหลายแห่งตั้งสูงมากมีสูงสุด
ค่ะ
เพิ่มขึ้นจากปีคือตั้งงบปี68สูงกว่าปี67
ค่ะ
400% ก็มีอ่านให้ฟังนิดหนึ่งนะอบจ.ที่มี ใช้งบบุคลากรเกินนะครับเกิน 40% เนี่ย ก็จะมีศรีสะเกษนราธิวาสมหาสารคามเพิ่มขึ้นจังหวัดละ57มุกดาหาร55พิจิตร54อันนี้เป็นตัวเลขเอาให้ฟังเท่านี้ฟังมากแล้วเดี๋ยวจะทั่วประเทศจะปวดหัวใจนะครับ มีงบบุคลากรปี68เพิ่มขึ้นสูงสุด5อันดับแรก ขอนแก่น650ล้าน101 433ล้านข้อมูลพวกนี้เป็น ข้อมูลที่ปรากฏในงบประมาณ
ค่ะเยอะมากนี่ฟังแบบนี้แล้วสะท้อนใจเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
ครับ
คือจะเอาผิดก็ถือว่าค่อนข้างจะยากเหมือนกัน
อืม
ถ้ามันไม่ได้ผิดตรงๆถ้าเขายังทำอยู่ในกรอบของตัวของพรบอันเนี้ย
ครับ
เท่ากับว่าเขาเป็นการทำงบประมาณทำโครงการในการจ้างเหมาบุคคลทั่วไปเลย
อา ก็กฎหมายเปิดช่องให้
เปิดช่องให้แล้วก็เงินใครล่ะเงินภาษีเราที่เอาไปจ้างคนเครือข่ายในพื้นที่เพื่อมาเป็นหัวคะแนน
อืม อืม ครับ อืม
อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ครับ
ทีนี้อีก2ประเด็นน่าสนใจนะคะคือเรื่องของการอนุมัติงบแบบเผางบประมาณทิ้งทวนอันนี้เราก็ได้ยินกันบ่อยใช่ไหม
อืมๆๆๆๆ ใช่
แต่ว่าที่น่าสนใจคือทางแอคเขาลงดีเทลไปว่าจะใช้วิธีการไม่ใช่เหมือนเอางบเนี่ยไปสร้างโครงการใหญ่ๆแล้วตัวเองได้ผลประโยชน์แล้วแต่ใช้วิธีการซอยงบในการทำโครงการเล็กๆหลักแสนหรือว่าหลักหมื่นบาทไปจ้างเหมือนกัน
ครับ อืม อ๋อ
ก็ใช้เงินหลวง
ครับ
ในการไปซื้อเสียงด้วยการจ้างเครือข่ายมาขุดคลองมาดูแลสวนสาธารณะ
เออ
ก็เอางบไปหว่าน
ครับ
แบบนี้ก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะลาออกจากการเป็น
อืม
นายกอบจ.ไปอันนี้ก็อีกรูปแบบหนึ่งในการใช้เงินหลวงหาเสียงหรือว่าซื้อเสียง
ครับ อืม
ทีนี้พิรุธการใช้งบส่วนนี้จับได้ไหมทางแอคก็บอกว่าจับได้เหมือนกันเพราะปกติรายจ่ายของอบจ.เนี่ยมันต้องได้สัดส่วนกับรายได้ใช่ไหมแต่ละปีแต่ปรากฏว่าปีท้ายๆก่อนการเลือกตั้งหลายอบจ.มักจะมีเงินเหลือใช้
อืม ครับ อืม
คือโครงการต่างๆที่เคยใช้เนี่ยทำไมมันต่ำลงแล้วก็กลายเป็นว่าเหลือเงินสะสมนะคะแล้วสามารถขออนุมัติใช้เงินส่วนนี้จากสภาอบจ.
อืม อืม
ตั้งเป็นวาระพิเศษก็หว่านไปหว่านแหเพื่อที่จะได้ซื้อเสียงด้วยเงินที่ถูกกฎหมายนั่นแหละ
ครับ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งคือวิธีการซื้อเสียงแบบเดิมเราถามว่ายังมีไหมแอปบอกว่าไปเจอข้อมูลว่ายังมีเหมือนเดิมคือการวางแผนนะคะเอาเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านแบบนี้แหละ
อืม ครับ แจกเงินกันน่ะ
ในการแจกเงินพูดง่ายๆแต่กลายเป็นว่าข้อมูลล่าสุดที่ไปเจอแล้วไปได้หลักฐานมาด้วยคือนอกจากเงินสดเดี๋ยวนี้เขาโอนกันผ่านพร้อมเพย์
อา โอ
คือมั้นมีหลักฐานแบบคาหนังคาเขาเลยนะแต่กลายเป็นว่าชาวบ้านหลายส่วนก็ไม่กล้าไปแจ้งเพราะกลัวเรื่องของความปลอดภัยโดยอัตราตอนนี้อยู่ที่
ครับ อืม
200 ถึง 3,000 บาทสำหรับเงินซื้อเสียงนะคะ
โอ้โฮ ครับ
เฉลี่ยเงินซื้อเสียงทั่วประเทศเนี่ยคือ 900 บาทในส่วนของนายกอบจ.หรือว่าสอบจ.
อืม อืม
คือหัวมันนับง่ายกว่าไงพี่อำ
อืม
นับง่ายกว่าสสอ่ะ
ครับ
บางพื้นที่ที่เป็น อำเภอเล็กๆจริงๆอ่ะ
เออ
มันก็จะยิ่งสูงเพราะว่า
ก็จะเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แหละตรงนั้นน่ะอืม
มันแข่งขันกันสูงด้วยแล้วก็คุ้มส่วนการไปฟังปราศัยตอนนี้ใช้ เงินให้ชาวบ้านเนี่ยครั้งละ300 บาท
อืม
ส่วนคนขนคนเนี่ยได้ไปประมาณที่ 1,500 บาทต่อครั้งเดี๋ยวไปฟังเสียงอธิบายเรื่องของการทุจริตที่ใช้เงินทางภาครัฐแล้วก็การทุจริตแบบที่ดั้งเดิมนะคะเรื่องของการแจกเงินเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันจึงมีข้อมูลให้เราได้ยินว่าเอาละในการเลือกตั้งในจังหวัดใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นที่นครศรีธรรมราชเนี่ย มีการใช้เงินกันถึง200ล้าน
ค่ะ
นะครับ
ต่อหนึ่งผู้สมัคร ต่อทีม
ต่อหนึ่งผู้สมัครนายกอบจ.
ค่ะ
นะครับ ยกเว้น ท่านที่เป็นผู้ชนะนะครับ
ค่ะ
ไม่มีรายงานข้อมูลว่าท่านซื้อเสียง
อืม
นะแต่คนที่แพ้ไป มีรายงานตัวนี้นะครับ ในจังหวัดเล็กๆอาจจะใช้เงิน น้อยหน่อยแต่ก็ต้องมีอย่างน้อย60ล้านบาท แล้วก็จะถอนทุนคืนจากไหนคนเป็นนายกอบจ.เนี่ยเงินเดือนเดือนหนึ่งอยู่ประมาณสัก
อืม
70,000 กว่าบาท
ค่ะ
ปีหนึ่งได้เท่าไหร่4 ปีได้เท่าไหร่แต่ถ้าคุณต้องใช้เงินขั้นต่ำเลยขี้หมูขี้หมาเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
60 ล้านบาท แล้วคุณจะถอนทุนจากไหน ถ้าไม่ใช่ไปคดโกงเข้ามา
เยอะมากแล้วก็เนี่ยพอเราได้ยินกันแบบนี้เอาจริงถามคนที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆรู้ไหมก็รู้กันอยู่
ครับ
อืม
ผลสำรวจก็เคยมีบอกคนไทย 90% รู้ดีว่ามีการทุจริตแบบนี้ในพื้นที่แต่ทำไมพอมีเรื่องแบบนี้หน่วยงานต่างๆทำอะไรได้ไหมทางแอคเขาก็ย้อนข้อมูลบอกว่ากกต.นะคะย้อนกลับไปการเลือกตั้งในอบจ.คราวที่แล้วปี
ครับ อืม
63 นะมีเรื่องร้องเรียนไปที่กกต. 718 เรื่องแต่ส่งฟ้องศาลเพียง 47 เรื่องหรือคิดเป็น 6.5% เท่านั้นเอง
อืม
ในจำนวนนี้มีผู้สมัครตกเป็นจำเลยถูกลงโทษอาญาและเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง 4 คดีเท่านั้นเอง
อืม
ส่งไปนะ 718 เรื่องเอาที่กล้าร้องเรียนแต่สุดท้ายได้ผล 4 คดีกกต.เคยชี้แจงว่าเหตุที่ดำเนินคดีผู้สมัครที่ซื้อเสียงได้น้อยมากเพราะไม่มีใครแจ้งข้อมูลแล้วก็อย่างที่เราเคยบอกไปว่าพอไปถามชาวบ้านเขาก็บอกว่าแจ้งไปเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ได้หรือเปล่าความปลอดภัยจะเป็นยังไงมันก็เป็นแบบนี้แต่ว่าเชื่อว่าเลือกตั้งคราวนี้นะคะหลายคนเนี่ยเริ่มแล้วแหละที่จะรู้สึกว่าตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหลายพื้นที่เองก็มีกระแสมาเหมือนกันว่า
อืม นั่นน่ะสิ ครับ
มีเรื่องแบบนี้นะทุจริตในวัดทุจริตในโครงการต่างๆคือเห็นกันอยู่อ่ะก็อยู่ที่ปลายปากกาของเราแล้วแหละว่าจะเลือกใครค่ะ
อืม ครับ